นะคะก็จะมาพูดประโยชน์ของต้นบัวข้างหลังของเรานะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยบัวเขามีฤทธิ์เย็นนะคะ ก็ดับความร้อนในร่างกาย อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ จิบชาบัวนะคะ ใบบัวก็ได้นะคะ ก็จะลดความร้อนในร่างกายได้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบปวดหัวรู้สึกปวดตึบๆตรงนี้นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานหนักตากแดดตลอดเวลาสามารถจิบชาใบบัวได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยใบบัวเขานะคะยังสามารถลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานติดต่อกัน ยี่สิบ เอ่อวันขึ้นไปเนี่ยไขมันในเส้นเลือดเราจะลดลง แล้วก็ทำให้ความดันเราลดลงได้ด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็นประโยชน์ของรากบัวนะคะ รากบัวที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็เอามาทำอาหารด้วยนะคะ ก็เขาจะเป็นการบำรุง ส่วนใหญ่ยาบำรุงเนี่ยก็จะชอบมีลมแรงมากค่ะ <laughs> ก็คือรากบัวเนี่ยเขาเป็นเป็นบำรุงร่างกายของเราได้นะคะ ก็จะบำรุงน้ำกระเพาะของเรา คนที่ชอบถ่ายเหลวหรือว่าไม่อยากอาหาร รู้สึกว่าร่างกายผอมทานอาหารไม่ลงเนี่ย ทานรากบัวตุ๋นกับกระดูกหมูเนี่ยก็ดีมากๆเช่นเดียวกันเลย ก็จะลดอาการถ่ายเหลวได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดนะคะ ก็คือเมล็ดบัวของเราเนี่ย นอกจากเขาจะมีประโยชน์ข้างต้นเหมือนกับใบบัวกับรากบัวแล้ว เขายังมีช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ทำให้เรานอนหลับได้ดี เขาเรียกว่าอันเซินนะคะ ก็คือทำให้จิตใจเราสงบลงแล้วก็นอนหลับได้ดีด้วยค่ะ แล้วคนที่หัวใจเต้นแรงๆอะไรแบบเนี้ยทานเมล็ดบัวของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีอีกหนึ่งอย่างที่หมออยากจะแนะนำก็คือเหรียญซูนะคะ มันจะอยู่ตรงดอกบัว มันจะเป็นก้านเล็กๆออกมาแบบนี้นะคะ ไอตัวเนี้ยเขาจะไปบำรุงไต เขาเรียกว่ากู้จริงนะคะ ก็คือช่วยไม่ให้อสุจิไหลแบบ บังคับไม่ได้หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือพลังไตพ่องนะคะ ก็จะสามารถบำรุงอสุจิอะไรของเราได้เนี่ย ทานตัวนี้ก็ทำทำได้ได้ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บัวมีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ใครถ้าปลูกบัวอยู่แล้วก็ขายไม่ออกอะไรแบบนี้ทำฟังคลิปหมอแล้วไปทำประโยชน์ได้แปรรูปได้นะคะ หรือมาติดต่อขายกับ